เทคนิคนี้จะมาดูการเก็บสี แบบเนียนๆกันนะก็คือใช้พู่กันตัวนี้เก็บ ตัวนี้ก็สำคัญนะ การเก็บสีการ ย้อมสีนี่ก็เป็น คีย์สำคัญของการทำรองเท้าเหมือนกันใช้พู่กันเรานี่แหละ เพราะเวลาเราทำเสร็จเราต้องเก็บ ละเอียดเนียนๆมันมีการ มันจะไปช่วยเรื่องการสปารองเท้า กระเป๋าอะไรพวกนี้ได้หมดเลย ทีนี้การเก็บนี่เราต้อง ละเอียดเป็นงานที่ละเอียดเหมือนกัน งานสีนี่ก็อย่ามองข้ามนะ งานสีก็อย่ามองข้ามนะ แต่บางคน ช่างรองเท้าทั่วไปเขาไม่ค่อย จะคำนึงเรื่องสีสีนี่เป็นตัวหลักสำคัญ ของการทำรองเท้าให้เนียบเหมือนกันนะ มือต้องหัดให้นิ่งๆไว้ มันจะเน้นว่ารองเท้าที่มาซ่อม ถ้าเราอย่าอย่าแต่ซ่อมเราก็หัดลงสีย้อมสีหนังให้เขาใหม่เนี่ยมันก็จะทำให้ลูกค้าแบบ รองเท้ามาซ่อมแล้วมันใหม่ขึ้นน่ะ มันใหม่ขึ้นแล้วมันดูดีขึ้นมันก็โอเคนะมันก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะ สีจริงๆมันก็มีหมดแหละย้อมนงย้อมหนัง จริงๆงานรองเท้าเป็นงานที่ละเอียดนะบางจะบอกให้เป็นงานที่ละเอียดเป็นงานต้องต้องใจรักมันจริงๆอ่ะ เห็นปะเนี่ย มือเราก็ต้องแบบฝึกฝึกฝึก ฝึกให้แบบ นิ่งๆ เพราะการเก็บงานสีนี่ก็ เป็นอะไรที่อย่ามองข้ามนะ บางคนบอกซ่อมรองเท้าต้องเก็บสีด้วยหรือ ต้องเก็บนะ ถ้าเราจะทำให้รองเท้ามันดูดีดู เพราะรองเท้าส่วนมากมาซ่อมมันก็หนังสีมันก็ซีดนะ แต่เราต้องดูหนังด้วยนะ แต่อย่างหนังกลับหนังอะไรพวกนี้อาจจะลงไม่ได้ หนังกลับนี่ต้องใช้ในการเช็ด แต่ถ้าหนังมันนี่โอเคอยู่ นะ สีเราอย่ามองข้ามนะ จริงๆเวลาซ่อมรองเท้าบางพยายามให้ซื้อสีไปด้วยในการย้อมไงเพราะรองเท้าบางทีมาซีด แล้วถ้าเขามาซ่อมแล้วเรา ย้อมสีให้เขาใหม่อะไรใหม่ขัดใส่เคลือบเงาไปเขาใหม่มันก็ทำให้รองเท้ามันดูดี ทำให้รองเท้ามันดูเออน่าประทับใจขึ้นนี่คือเทคนิคนะเทคนิคที่บางใช้อยู่แล้วลูกค้าก็ คือเราอย่าคิดว่าเราจะซ่อมหรือเราจะเย็บอย่างเดียว ยิ่งถ้าเราเก่งเรื่องสีนะยิ่งดีเลยบางทีเรามาทำสีใหม่อะไรใหม่แต่ถ้ารองเท้าแบบติดแบรนด์นอกหน่อยบางทีเรื่องสีเขาจะมีของเขา เขาจะมีประมาณของเขาอยู่ สำคัญนะตัวเนี้ย แล้วลงสีทุกครั้งนี่ก็ต้อง เคลือบเงาทุกครั้ง นะ นี่อย่างนี้ยังไม่ได้ย้อมเห็นไหมนี่ยังไม่ได้ลงสีนะเดี๋ยวพอลงสีลงอะไรก็โอเค นี่ส่วนเราปล่อยแห้งก่อน ให้แห้งเดี๋ยวเรามาเก็บอีกทีนึง ส่วนผู้หญิงตรงเนี้ยเคยทำคลิปลองไล่คลิปดูมีสองเคสก็คือแกะเปลี่ยนตัวนี้กับเปลี่ยนแต่ตัวนี้ ก็ได้ สีสำคัญที่เก็บไว้ที่ต้องมีไว้เลยก็สีดำสีน้ำตาล ส่วนสีขาวนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วมาเจอเคสเคสที่เราต้อง เราต้องผสมสีเองก็มีนะ ก็มีนะ เราต้องผสมสีเอง ในบางเคส มือนี่ก็สำคัญ ต้องนิ่งต้องเที่ยงหัดลงไว้ ถ้าลงสีเก่งๆมันก็ไปช่วยเรื่องได้หมดนะกับสปากระเป๋าเนี่ยตัวดีเลย เก็บกงเก็บขอบเนี่ย ถ้าเราทำบ่อยๆอ่ะมือเราจะนิ่ง เทคนิคนะจะบอกถ้าเราต้องการให้มือนิ่งนะ ก็คือหาหลักหลักอยากหลักยึดอย่างบางเนี่ยบางใช้เข่าเห็นไหมแล้วตัวนี้เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนี่คือ เหมือนเราวาดรูปเวลาเราวาดรูปเราจะมีตัวปั้นมาแล้วเราใช้นิ้วกด ถ้าคุณแบบเป็นเพียงๆเนี้ยไม่มีทางหรอกที่ว่ามันจะนิ่งนะนี่คือเทคนิคถ้าเราจะลงสีหรือใช้ผู้กันเราต้องหาตัวยึดเช่นเนี่ยเห็นไหมบางใช้เข่าเห็นไหมแล้วบางก็ตัวนี้ยึดแล้วบางเห็นไหมเห็นไหม แต่ถ้าเรายกเพียวๆนะนี่บอกเทคนิคก่อนนะนี่เทคนิคนะถ้ายกเพียวๆมันไม่ทิ้งหรอกเพราะมือเรามันสั่น นะมือมันสั่นแม้แต่ช่างวาดรูปแม้แต่เราวาดรูปเรายังหาตัวยึดเลยนี่คือเทคนิคบอกนะบางคนไม่รู้เพราะว่าเห็นเขาลากนิ่งๆเนี่ยทำไมมันอ่าเพราะเราไม่หาจุดยึดไงเห็นไหมอย่างเวลาเราหาจุดยึด เนี่ยพวก เรียนศิลป์จะรู้กันอยู่ เห็นก็วาดรูปก็จะมีจุดยึดก็จะใช้นิ้วก้อย ยึดไว้ตรงไหนก็แล้วแต่เราก็เหมือนกันเราหาจุดยึดถ้าเราหาจุดยึดมือเราจะนะนี่คือเทคนิคนี่สอนเทคนิค นะ กรีดคัตเตอร์เหมือนกันที่บางบอกให้กรีดแล้วลองหาจุดยึด แต่เราเห็นเขาทาทาเนี่ยถ้าเอาก็เนี่ยถ้าคุณแบบเพียวๆเนี่ยผมรับประกันเลยคุณไม่มีทางลากเส้นได้ตรง เนอะปะเพราะว่ามือมันมันสั่นอยู่แล้วแหละ เนี่ยเดี๋ยวเราหาจุดยึดนะ เทคนิค เทคนิคนะ โอเคนะครับ ง่ายๆสไตล์แบรนด์บัง